ดับร้อนนี้ให้ชื่นใจหาอย่างเย็นๆกินกันเนอสวัสดีเจ้า วันนี้กินดีอยู่เหนือปามากินไอติมร้านเด็ดร้านแรกเขาอยู่กันตี้ยูฮูหวานเย็น สาขาเจสเปซไอติมวานิลาตักก้อนโตๆจะกินแต่ไอติมก็ได้หรือว่าจะกินกับบัวลอยก็เลือกเครื่องเอา หวานเย็นสดชื่นราคาแบบแปลงตัวร้านเปิดก็เปิดทุกวันเที่ยงถึงสี่ทุ่มเอามาต่อกันที่ร้านขนมแม่สาขาหลังมอชอตั้งในร้านบรรยากาศน่าฮักไอติมร้านนี้เปิดก็สีงามเนอปี้เปิดก็จะตักจากถังแนะนำกินกับบัวลอย on top ตังบนน่ากินเวอร์ที่นี่มีหลายเมนูหวานฉ่ำกันไปเลย เปิดกู้วันเที่ยงถึงสี่ทุ่มต้องบ่พลาดร้าน SOFUTO CREAM สาขาเซ็นทรัลเชียงใหม่วันนี้ปามากินมัทฉะมี สอง แบบ soft serve ไอติมมัทฉะกดออกจากตู้ฉ่ำมาก หรือจะกินเป็นแบบ on top บนบิงซู the best มากเจ้า รสชาติมัทฉะเข้มสายมัทฉะต้องจัดแล้วเปิดก็เปิดทุกวัน สิบโมงเกิงถึง สามทุ่มแถมร้านที่แนะนำเลย จงเฮง สาขานิมมานไอติมกะทิเปิ้นยืนหนึ่งแต่กินกับ toast ก็คือนัวสดชื่นมากกินกับผลไม้ก็หวานฉ่ำเข้ากันลำทุกช็อตไปเลยร้านนี้เปิ้ลก็มีเมนูอื่นให้กินด้วยเนอะร้านเปิ้ลก็เปิดกู้วันเก้าโมงถึงสามทุ่มก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า